สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการส่องพระแท้มีพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มาให้ได้พิจารณา ว่าพระแท้เป็นอย่างไร นะครับ เอ่อพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ออกวัดโคนอนนะครับ เป็นพิมพ์ณหัวเข่า ซึ่งเป็นพิมพ์เดิมของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ซึ่ง ในวงการพระต้องยอมรับว่าหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเป็นพระเกจิ คณาจารย์อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคของเสด็จพ่อรอห้าเป็นอย่างมากนะฮะสำหรับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี สองพันสิบห้า มีหลวงปู่โต๊ะเป็นประธานปลุกเสกนะครับ รวมถึงมีเกจิคณาจารย์ หลากหลายที่เข้าร่วมปลุกเสกในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อนอ โอ้เยอะแยะมากครับนะฮะ ซึ่งวันนี้เรามาพิจารณา ถึงความเป็นพระแท้กันเลยดีกว่านะครับ เมื่อเราหยิบพระ ขึ้นมานะครับ สิ่งแรก ที่ต้องพิจารณานั่นก็คือพิมพ์ทรงเช่นเดิมนะฮะ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าพระปิดตา วัดโคนอนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้เนี่ยมีแม่พิมพ์หลายแม่พิมพ์นะครับ เพราะว่ามีจำนวนการสร้างที่ค่อนข้างมากนะฮะ ซึ่งเป็นพระดีพิธีใหญ่ ราคาไม่แพงมากแต่พุทธคุณ ดีมากนะฮะสำหรับรุ่นนี้ เนื่องจากว่าเนื้อชินตะกั่วเนี่ยที่นำมา ทำเป็นพระรุ่นนี้เนี่ยเป็นเนื้อชิน ตะกั่วที่หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านได้เก็บไว้นะฮะจนได้มีการเปิดกุ ออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะฮะแล้วทางวัดโคนอนเนี่ยได้ยกช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ก็จึงได้นำแท่งชินเก่าของหลวงปู่เอี่ยมและเศษพระปิดตาที่พบจากกุวัดโคนอนที่ชำรุเนี่ยชำรุดเนี่ยมาหลอมรวมสร้างขึ้นใหม่นะครับ เอาละครับเพื่อนๆเรามาดู การพิจารณา ความเป็นพระแท้ของพระปิดตารุ่นนี้นะครับ สำหรับพระปิดตารุ่นนี้เนี่ยลักษณะผิวขององค์พระ จะมี ประหลอดนะฮะ ปกคลุมถ้าเป็นพระสวยๆเนี่ยจะมีประหลอดปกคลุมทั้งองค์เลยนะฮะ และให้เราพลิกกลับมาทางด้านหลัง เราจะเห็นว่ามีการต่อโค้ด นะฮะซึ่งโค้ดตัวนี้เอง เป็นจุดพิจารณาว่า พระ ปิดตาวัดโคนอน แท้หรือเก๊ให้จำที่โค้ด ให้แม่นนะครับ ลักษณะของโค้ดเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆจำให้แม่น และจำลักษณะผิวพรรณของ เนื้อชินตะกั่ว จะต้องบอกว่าเหมือนกันทุกองค์นะครับ ลักษณะผิวพรรณของ เนื้อ ชินตะกั่วของพระปิดตารุ่นนี้นะครับ จะเหมือนกันทุกองค์นะฮะเพียงแค่ว่าความ สวย ขึ้นอยู่ที่การจัดเก็บของแต่ละคนนะฮะ ว่า จะจัดเก็บได้ดีแค่ไหนบางองค์ที่เคยเจอมาก็จะมีลักษณะเป็นมีคราบเกิดจากการเก็บเก็บไม่ดีบางครั้งอาจจะมีน้ำโดนน้ำโดนอากาศเข้าไปมากเนี่ย ก็จะเป็นคราบไขขึ้นนะฮะคราบประหลอดก็จะหายไป นะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ ก็คิดว่าเพื่อนๆก็คงจะได้หลัก ในการพิจารณาพระแท้ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ และต่อไปจะมีพระอะไรมาให้พิจารณาความเป็นพระแท้กันอีก ก็ขอให้รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ